ด่วนอุตุเตือนทุกภาควันนี้รับมือ อุตุภาคเหนือเตือนอีก 2 วัน 28-29 พฤษภาคมฝนหนักถึงหนักมาก เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำรอระบายขณะนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงศิลาชัยทาง Facebook ประจำวันพุธที่ 28 พฤษภาคมในช่วงเที่ยง เป็นยังไงกันบ้างครับ ตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 27 พฤษภาคม ได้รับฝนกันบ้างหรือยังครับ ฝนชุดนี้ก็หมดไปแล้วนะครับ สามารถต่อได้อีก 3 วันนะครับ 28 29 30 พฤษภาคม เรียกได้ว่าเป็นการเก็บตกนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เริ่มมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาแล้วบางพื้นที่ บางพื้นที่ก็ยังไม่ได้รับฝนนะครับ ยังคงมีโอกาสอีก 3 วัน คือ 28 29 และ 30 พฤษภาคม หลังจากนั้น 31 พฤษภาคมจนถึง 7 มิถุนายนฝนลดลงนะครับ ทุกภาคเลย ยกเว้นชายขอบนะครับของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นอีสานฝั่งตะวันออก หรือภาคเหนือฝั่งตะวันตก ภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะนะครับบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกก็จะมีบางพื้นที่เช่นกันนะครับ โดยเฉพาะติดบริเวณชายฝั่งทะเลที่ระยองจันทบุรีตราด รวมถึงนะครับที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ที่ระนอง พังงาและบริเวณพื้นที่ภูเก็ตนะครับ อาจจะมีฝนต่อไปอีก ในช่วงที่ 28 ถึง 30 พฤษภาคมหลังจากนี้ฝนก็จะลดลงบ้างนะครับ แต่ก็ยังคงพอมีตกบางพื้นที่ตามพื้นที่ที่แอดมินได้ไล่เลียงไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากในขณะนี้มีหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับ หย่อมลูกนี้มีกำลังแรงปกคลุมบริเวณพื้นที่ทะเลอันดามันทางตอนบน และจะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ มีแนวโน้มเคลื่อนตัวไปทางทิศเหนือของบังคลาเทศ ซึ่งไม่มีผลกระทบโดยตรงกับประเทศไทยนะครับ แน่นอนว่าก็จะมีผลกระทบทางอ้อมดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ และร่องมรสุมให้พาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ นอกจากภาคเหนือแล้วนะครับ ก็มีบริเวณพื้นที่ภาคอีสานฝั่งกลางๆนะครับของอีสาน และทำให้คลื่นลมทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้นเป็นกำลังปานกลางนะครับ ก็ขอให้เฝ้าระวังและหลังจากนั้น 31 พฤษภาคมจนถึง 7 มิถุนายน ฝนก็จะลดลงนะครับ มีบางพื้นที่ตามแนวชายขอบที่แอดมินได้ไล่เลียงไปนะครับ ส่วนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนโดยภาพรวมฝนลดลงอย่างชัดเจนเลยนะครับ หลังจากนั้น 8-11 มิถุนายนฝนเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเพิ่มบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบน ภาคตะวันออกภาคใต้ โดยเฉพาะนะครับภาคใต้ฝั่งอันดามัน ด้านรับลมมรสุม มรสุมก็จะแรงขึ้นอีกนะครับ ขอให้ติดตามการอัปเดตในด้านของพยากรณ์อากาศอยู่เรื่อยๆนะครับ กรมอุตุแจ้งเตือนภาคเหนือต่อไปอีก 2 วันนะครับ คือวันที่ 28 จนถึง 29 พฤษภาคม จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นนะครับ ล่าสุดในวันนี้ 28 พฤษภาคม 2568 กรมอุตุนิยมวิทยา ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือออกประกาศแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์นะครับ ซึ่งเสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักและฝนตกหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่ ดังนั้นกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักจนถึงหนักมากเข้ามานะครับ 28-29 พฤษภาคม โดยพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวังฝนตกหนักพื้นที่สีเหลืองบริเวณจังหวัดระยอง จันทบุรี ตราด อุบลราชธานี อำนาจเจริญ นครราชสีมา ชัยภูมิ เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี เพชรบูรณ์ พิษณุโลก สุโขทัย อุตรดิตถ์ แพร่ ลำปาง ลำพูน เชียงใหม่ เชียงราย กาญจนบุรี ราชบุรี ระนอง และพังงานะครับ ส่วนพื้นที่เสี่ยงภัยสีแดง ฝนตกหนักมาก บริเวณแม่ฮ่องสอนและจังหวัดตากนะครับ โดยภาพรวมแล้วปริมาณและการกระจายตัวของฝนในวันนี้ จะอยู่ที่ประมาณ 40-80% ของพื้นที่นะครับ และฝนมากที่สุดก็จะอยู่ที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานทางตอนบนนะครับ รวมถึงอีสานทางตอนกลาง เพราะอยู่ใกล้แนวร่องมรสุมที่พาดผ่าน เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำนำฝนไปเลี้ยงนะครับทำให้ดึงร่องมรสุมให้พาดผ่านบริเวณพื้นที่ดังกล่าวทำให้มีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนัก ฝนตกหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ ซึ่งบริเวณภาคเหนือในวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 29-33 องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ กาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจเจริญ นครราชสีมา และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 32-34 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ตกหนักบางแห่งบริเวณกาญจนบุรีและราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 33-35 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่งฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศา และสูงสุด 32-34 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาและสูงสุด 32-35 องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์และชุมพร อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาและสูงสุด 33-35 องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ตกหนักบางแห่งบริเวณระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 30-34 องศาตั้งแต่พังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภูเก็ตลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาและสูงสุด 32-35 องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงต่อไปจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมขัง 27 พฤษภาคมเมื่อวานนี้เกิดฝนต่อเนื่องในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขังในหลายจุดนะครับอย่างที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมดกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ